งานเลี้ยงเกษียณ สิบสอง คนจัดรวมกันเลย สิบสอง คนพี่น้อง เกษียณอายุราชการ สิบสอง คนในเขตอำเภอสำโรงทาบจัดรวมกันเลย จัดรวมจัดรวม โอ้ขออนุญาตขึ้นเวทีหน่อยเด้อ ขออนุญาตขึ้นเวทีหน่อยเวทีอันยิ่งใหญ่นี่ โอ้เวทีอันยิ่งใหญ่เลยนี่ โอ้นี่หน้าตาคนเกษียณ เบิ่งหน้าตาคนเกษียณคนหกสิบปีเป็นจังซี่ตัวนี้ สิบสองคน ข้าราชการในเขตสำโรงทาบ จัดรวมกันเวทีใหญ่โตมโหฬาร แขกบ่ทันมาขออนุญาตขึ้นเวที โอ้สวยงามพี่น้อง